หนู
คุณหนูทำแบบนี้ทำไมคะ
เป็นแค่คนใช้อย่ามายุ่ง
เสียงดังโวยวายอะไรกันฮะ
แม่คะ นางแม่บ้านคนนี้สิคะ เอามือถือหนูไปปั่นในโถปั่นนะคะ
อุ้ยตายแล้วป้า ทำไมป้าทำแบบนี้เนี่ย มือถือลูกของฉันพังหมดเลยเนี่ยโถ่เอ้ย
แม่คะ หนูไม่ยอมนะคะ แม่ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูนะ
แต่ป้าไม่ได้เป็นคนทำนะคะ คุณหนูต่างหากล่ะที่เป็นคนทำค่ะ
ไม่จริงนะ หนูไม่ได้ทำ ป้าทำไมต้องใส่ร้ายหนูด้วย
โอ้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร นี่ป้า ป้าทำมือถือของลูกสาวฉันพังเนี่ย ยังจะมาโยนความผิดให้ลูกสาวฉันอีกเหรอ สงสัยแบบเนี้ยเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะป้า ฉันไล่ป้าออก ป้าออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณผู้หญิง
ไป
คุณผู้หญิงอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ป้าแก่แล้ว ป้าไม่มีที่ไป คุณผู้หญิงอย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ ป้าขอร้อง
ป้า ไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารเลยนะ ใครใช้ให้ป้าเนี่ยมารังแกลูกสาวฉันล่ะ ดีแค่ไหนแล้วที่ฉันเนี่ยไม่หักเงินป้าหมด แล้วเอามาซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้ลูกสาวฉัน ฉันว่านะ ป้ารีบไสหัวของป้าเนี่ยออกจากบ้านฉันได้แล้ว ไป ไปเลย ไม่เป็นไรนะลูกแคนดี้ เดี๋ยวแม่เนี่ยจะขอเงินจากคุณพ่อซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้ลูกเอง <laughs> ดีไหม
<laughs> ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาลำบากตอนแก่ <laughs> เงินเก็บก็มีไม่กี่พัน ถ้าเช่าห้องก็คงไม่เหลือไว้ซื้อข้าวกินแน่ๆเลย สงสัยต้องนอนริมถนนไปก่อน แล้วค่อยคิดว่าจะทำมาหากินอะไร
โอ้โห วันนี้ป้าดาทำกับข้าวเยอะเลยเนาะ
ไม่ใช่ป้าดาหรอกค่ะ ฉันสั่งมาจากร้านอาหารนะคะ
อ้าว แล้วนี่ป้าดาไปไหนอะ
ป้าดาเหรอคะ ฉันไล่ออกไปแล้วค่ะ
ไล่ออก
ใช่ค่ะ ก็ป้าดาเนี่ยเอามือถือของลูกสาวเราอะไปใส่เครื่องปั่นอาหาร แล้วก็ไม่ยอมรับ แล้วยังมาโทษว่าลูกสาวเราอะเป็นคนทำ คนแบบเนี้ยฉันเลี้ยงไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกแอน ว่าป้าดาเป็นคนแบบนั้น
นี่คุณพูดแบบนี้จะหาว่าฉันกับลูกโกหกงั้นเหรอคะ
พ่อไม่เชื่อหนู พ่อหาว่าหนูโกหก
เห็นไหมคะคุณ คุณทำลูกเสียใจแล้วเนี่ย คุณรีบขอโทษลูกสิคะ
พ่อขอโทษนะลูก พ่อไม่ตั้งใจจะว่าลูกโกหก
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณต้องซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้ลูกสาวด้วย
อืม
เอาแหละ หมดเรื่องแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาทานอาหารกันดีกว่าค่ะ ขยับเข้าไป
ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ไม่มีใครให้เงินเราเลย กินข้าวเปล่าก็ยังดี ดีกว่าไม่มีข้าวกินเนาะ
แม่ช่วยด้วยเฮ้ย เอาโทรศัพท์ลูกของฉันคืนมานะ ฉันไม่ให้เว้ย ฉันบอกให้ปล่อยไง
เอาโทรศัพท์แกมา
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย
ปล่อย ปล่อยนะเว้ย เอาโทรศัพท์แกมา
ฉันไม่ให้
ปล่อย เฮ้ย
คุณผู้หญิง คุณหนู
ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อยไง ฉันไม่ให้
ปล่อยด้วย
ปล่อย
ปล่อยด้วย
แกคิดจะทำร้ายเจ้านายฉัน แกต้องข้ามศพฉันไปก่อน
น้อยแก
ป้าดา
แม่คะ หนูจะโทรเรียก191นะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะป้าดา
ป้าดา เกิดอะไรขึ้นนะคุณ
เออ พอดีว่าฉันพาลูกไปซื้อมือถือเครื่องใหม่อะค่ะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยโดนโจรดักปล้นนะคะ ได้ป้าดาช่วยไว้อะค่ะ
แต่ป้าดาก็เกือบโดนโจรทำร้ายนะคะ พอดีคุณผู้หญิงกับคุณหนูช่วยป้าไว้ทัน คุณแม็กต้องชมคุณผู้หญิงกับคุณหนูนะคะ ถ้าไม่งั้นน่ะป้าก็คงตายไปแล้ว
แคนดี้ ลูกเป็นอะไรลูก
หนูไม่ควรได้รับคำชมค่ะพ่อ หนูเป็นเด็กไม่ดี เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะว่าหนูอยากได้มือถือใหม่ หนูก็เลยใส่ร้ายป้าดาค่ะ
ว่าไงนะลูก
หนูเองค่ะ ที่เป็นคนเอามือถือเครื่องเก่าใส่ไปในโถปั่นอาหาร พอป้าดาเห็น ป้าดาก็เลยรีบเข้ามากดปิดเครื่อง แล้วก็ห้ามหนู
แคนดี้ แต่วันนั้นแคนดี้บอกว่าป้าดาเป็นคนทำนี่ลูก
หนูโกหกแม่ค่ะ
แอน แต่คุณบอกว่าคุณสอบสวนแล้วไง
เออ ฉันยังไม่ได้สอบสวนลูกอะค่ะ ฉันฟังคำที่ลูกพูดมากกว่าก็เลย
พอเถอะคะคุณแม็ก อย่าทะเลาะกันเลย เรื่องมาแล้วไปแล้ว
ป้าดา ฉันต้องขอโทษป้าดาจริงๆนะคะ ฉัน ฟังแต่ลูกอะค่ะ ฉันไม่ได้ถามไถ่ป้าดาให้ดีก่อน เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ ฉันกราบขอโทษป้าดาจริงๆนะคะ
แอน คุณก็รู้นี่ว่าป้าดาเนี่ยเป็นแม่บ้านแต่รุ่นแม่ของผม ป้าดาไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ คุณนี่มันหูเบาจริง
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ แคนดี้ ลูกรู้ตัวไหมว่าลูกทำผิด แล้วลูกต้องทำยังไง
หนูขอโทษค่ะป้าดา
แล้วต้องทำยังไงต่อคะลูก
ต่อไปนี้หนูจะกลับเนื้อกลับตัวเลิกเป็นเด็กโกหก หนูรู้แล้วว่าถ้าโกหกเรื่องมันจะน่ากลัวแบบนี้ หนูเข็ดแล้วค่ะแม่ หนูเข็ดแล้วค่ะป้าดา
แคนดี้ แม่ก็จะปรับปรุงตัวเหมือนกันนะลูก ต่อไปเนี้ยเราสองคนเนี่ยมาปรับปรุงตัวใหม่กันดีกว่า เลิกนิสัยไม่ดีด้วยกันทั้งสองคนนะ
ค่ะแม่
ป้าดาคะ ฉันขอร้องป้าดาให้กลับมาอยู่ที่บ้านเราอีกครั้งได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าป้าดาไม่กลับมาเนี่ย ฉันต้องรู้สึกผิดไปจนวันตายแน่เลยค่ะ
นะคะป้าดา
ตกลงค่ะ ขอบใจคุณผู้หญิงกับคุณหนูมากนะคะ ที่กรุณาคนแก่
ไม่สิป้าดา ต้องเป็นฉันมากกว่าที่ต้องขอบคุณป้าดาที่ให้โอกาสฉันกับลูกเนี่ยได้แก้ไขในสิ่งที่ผิด
แพท นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
สมน้ำหน้าสมควรแล้วนี่อยากมาแย่งคู่หมั้นคนอื่นดีนะแค่นี้มันยังน้อยไปนะคราวหน้าฉันจะเอาน้ำกรดมาสาดแกให้แกเสียโฉมไปเลย
ฉันไม่ได้แย่งคู่หมั้นคุณนะคะ คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ
หุบปากแม่สยา นี่ แกเห็นไหมฉันกับอาร์ตเรากำลังมั่นกันอยู่เราสองคนจะแต่งงานกันแต่แกเสนอหน้ามาแย่งอาร์ตไปจากฉันไง
นี่แพทไม่มีใครแย่งใครทั้งนั้นแหละและผมเนี่ยเลิกกับคุณก่อนที่มาเจอน้ำว้าด้วยซ้ำ
ไม่จริงฉันยังไม่เลิกกับคุณเราสองคนยังมั่นกันอยู่นะคะอาร์ตนี่ไงคะแหวนฉันยังใส่แหวนมั่นอยู่เลย
เราเลิกกันแล้วแต่คุณไม่ยอมถอดแหวนมั่นเองแพท
ไม่จริงฉันบอกว่ายังไม่เลิกก็คือไม่เลิกไง
แพท
คุณพูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ เราไปกันเถอะ
หยุดคุณจะไปไหนไม่ได้ ฉันยังพูดไม่จบ
แล้วคุณจะเอาไงว่ามาเลย
คุณต้องไปคุยกับฉันเราต้องคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันแบบดีๆแค่สองคนเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว
ผมไม่ไป
ถ้าคุณไม่ไปฉันจะตามราวีดังนี่ไปจนตายอ่ะ
คุณไปเถอะค่ะ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
ก็ได้ พอแล้วแพท คุณจะคุยอะไรเนี่ยก็พูดมา
ทำไมต้องทำท่าแบบนั้นกลัวฉันเหรอฮะ
เดี๋ยวคุณก็เมาหรอก
ก็ให้มันเมาไปเลยสิ
งั้นคุณจะดื่มก็ดื่มไป ผมจะไปเข้าห้องน้ำ น้ำว้าผมทนไม่ไหวจริงๆอะน้ำว้าผมทนอยู่เขาไม่ได้จริงๆ แพท เอามือถือผมคืนมานะ
ทำไมคุณต้องโทรหามันด้วยคุณอย่าลืมสิว่าคุณมั่นกับฉันแล้วนะ
นี่แพทคุณฟังผมชัดๆนะผมจะพูดช้าๆเราเลิกกันและที่ผมยอมมากับคุณเนี่ยก็เพราะว่าคุณบอกผมว่ามีเรื่องคุยด้วยแล้วคุณไม่รีบคุยล่ะผมจะได้รีบกลับไปหาน้ำว้า
งั้นคุณฟังเลยนะฉันจะไม่มีทางเลิกกับคุณ คุณต้องเป็นของฉันคนเดียวแล้วเราก็จะแต่งงานกันตามกำหนดเดิมจะไม่มีใครหน้าไหนมาแย่งคุณไปจากฉันได้เข้าใจไหม
แพท แพทมือถือผมแพท แพท นี่คุณจะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าคุณไม่มีไอ้นี่คุณจะติดต่อมันยังไง
แพท ไอ้คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยนี่แพทคุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงต้องเลิกกับคุณเนี่ยมันไม่ใช่เพราะน้ำว้าหรือว่าเพราะใครแต่มันเป็นเพราะตัวคุณเองคุณเป็นคนแบบนี้ไงผมถึงต้องเลิกกับคุณเนี่ย
หยุดนะอาร์ตหยุด
ทำไมคุณรับความจริงไม่ได้ยังไงคุณมันนิสัยแย่เอาแต่ใจไม่มีเหตุผลผมถึงทนกับคุณไม่ไหวไง แพท คุณฟังนะพอผมเลิกกับคุณเนี่ยผมก็เจอผู้หญิงที่ดีกว่าคุณร้อยเท่าเป็นพันเท่าน้ำว้าเนี่ยเขาพร้อมที่จะยืนเคียงข้างผมและเข้าใจในตัวผมผมรักน้ำว้าและผมเองเนี่ยก็พร้อมที่จะยืนข้างน้ำว้าจนกว่าผมจะตายไป
ไม่จริงไม่จริงอาร์ตคุณรักฉันคนเดียวคุณต้องรักฉันคนเดียวสิอาร์ต
ไม่แพทผมไม่ได้รักคุณแล้วเราเลิกกันแล้วนะและคุณเองไม่ยอมคืนแหวนมั่นนั้นให้ผมอ่ะ เพราะแหวนมั่นนี่ใช่ปะที่ทำให้คุณเนี่ยคิดจะไปหลอกคนอื่นว่าคุณกับผมยังคบกันอยู่อ่ะ แหวนมั่นเนี่ยคือตัวปัญหาใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง
อย่านะ ไม่
มานี่ เอามา
ไปฉันนะอาร์ตคุณจะไปหาหนังนั่นใช่ไหมอาร์ตไม่
แพทคุณอยู่ข้างในนั่นแหละสงบสติอารมณ์ตัวเองซะแล้วผมจะโทรบอกครอบครัวของคุณเนี่ยมาเปิดประตูให้
ฉันจะไม่มีวันแพ้ฉันต้องไม่แพ้
แล้ววันนั้นคุณก็ขังเขาไว้เหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าผมโทรบอกให้ครอบครัวเขาเนี่ยไปเปิดให้แล้วน้ำว้าครับผมไม่อยากยุ่งกับเขาอีกแล้วอ่ะผมเหนื่อยอ๋อ แล้วเนี่ยผมเอาแหวนมั่นจากเขามาแล้วครับผมกับเขาเนี่ย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วน้ำว้า
หนังน้ำหวา
เฮ้ยแพท
มาทำไม ไม่เยาะเย้ยฉันเหรอ
ผมกับน้ำว้าเนี่ยจะมาขออโหสิกรรมกับคุณ
พวกแกไม่ต้องมาเสแสร้งทำดีเลยนะก็บอกว่าแกนั่นแหละที่ฉันต้องเป็นแบบนี้
นี่แพทมาถึงตอนนี้เนี่ยคุณก็ยังไม่สำนึกอ่ะคุณโทษทุกคนแต่คุณไม่เคยโทษตัวเองคุณจำไม่ได้หรอว่าทำไมผมถึงเลิกกับคุณน่ะ แพท คุณมาเยี่ยมผมเหรอ แพท แพท นั่นมันเงินจัดงานแต่งของเรานะ
ก็หาใหม่สิ
แพทคุณจะไปไหนคุณไม่สนใจผมที่นอนป่วยแต่คุณสนใจแต่เงินผมเนี่ยนะ
แหมที่รักสนสิคะ แต่ว่าตอนเนี้ยฉันสนกระเป๋าแบรนด์เนมมากกว่า ฉันจองเขาไว้นานแล้วอ่ะ ฉันไปนะคะ บาย
แพท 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 ในวันที่ผมเนี่ยต้องการคุณมากที่สุดแต่คุณไม่เคยอยู่กับผมเลยแล้วคุณจะให้ผมแต่งงานกับคุณไปทำไมถ้าคุณเป็นน้ำร้อนเนี่ยน้ำว้าเขาก็เหมือนน้ำเย็นถ้าคุณเป็นนรกน้ำว้าเขาก็เป็นสวรรค์สำหรับผมเพราะฉะนั้นนะผมขอตัวก่อนนะครับขอให้คุณโชคดี
ไอ้พวกชั่ว